เอกลูกโทเลยต่างมากันเกือบหมดแล้ว
สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ
ก็ถือว่าญาติโยมญาติพี่น้องให้ความ
อยู่วัดครับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังูลูกนิมิตครับ
อุปถัมภ์ค้ำช ถ้าไม่ได้ใจใหญ่นี่
วัดบ้านปลายดาบ
ลูกละแสนสองแสนนะโยม
ตำบลสุขเกษมอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ 3 โมงเช้านี่ก็จะตัดหวายแล้ว
เขต อื่นๆนี่ก็มีแต่ลูกละ หมื่นสองหมื่น แต่พอมาวัดไปดาบ
นะครับ 3 โมงเช้านี่จะตัดหวายแล้วแต่ผมก็มาแต่เช้าหน่อย
50,000 100,000ก็ยัง
เพราะว่าได้มีโอกาสปิดทองอยู่นะครับ
ร่วมบุญไหวถือว่า
เป็นวัดที่ 7ของผมนะครับเป็นวัดที่ 7ของผมแล้ว
เรา นานทีปีหนหรือว่าอายุการของ
นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้แล้วกันนะครับ
คนหนึ่งก็ว่าได้ที่ เราไม่จะได้
แล้วขออนุญาตตั้งกล้องไว้
สร้างมาแล้วก็ยังไม่ได้
เพื่อผมจะได้ไปปิดทองซะก่อนนะครับ
ดำเนินการแต่ใช้เวลา นาน
ปิดทองซะก่อนนะครับ
หลายคนที่มาเห็นงานนะโยม ตั้งแต่วันที่27มานี่ เดี๋ยวเรา ญาติโยมญาติพี่น้องได้ประสบความสำเร็จก็เพราะว่ามี ญาติโยมมาร่วมทำบุญทำกุศลในช่วงเทศกาลปีใหม่โอ้โยมบ้านเรานาแก้วเนาะ
ขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ
ลืมชื่อครับอาจารย์
เพราะว่าผมก็ต้องไปปิดทองด้วยนะครับ
ลืมชื่อแกชื่ออะไรนะ พ่อใหญ่เงิน โอ้สาธุเนี่ยลูกพี่เท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่ลืมตัดหน้ากล้องไปนะครับ
เดี๋ยวร่วมตัดกับลูกอะไรวะเนี่ยไม่ยากเลยแม่ ยังไงก็ชื่นใจที่โยมมาร่วมบุญตั้งแต่เช้า
ตัดสดๆให้ดูเลยครับ
พระคุณเจ้าครับหรือว่าหน้ามาอยู่ด้านนี้นะครับถ้าไม่ได้ทำภารกิจอะไรดูแลให้การ ต้อนรับพระมหาเถระซึ่งเดินทางมาถึง
ตัดหน้ากล้องไปเลยนะครับทางนี้ครับ ตัดไปแล้วไปนะครับ
โยมไหนที่ยังไม่ได้ปิดทองหรือปิดแล้วจะปิดอีกก็ได้ โยมนั่งรอสายทานโดยเฉพาะโยมหน้าวัดหรือนั่งยิ้มโยมนั่งยิ้มมาทุกวันเนี่ยชื่นใจชื่นใจเนาะโยมแม่เนาะ
แต่ตั้งกล้องลอยไว้ตรงนี้นะครับขออนุญาตปิดทองก่อนนะครับ
มาชื่นใจหรือว่าเป็นคนที่อยู่ ใกล้ชิดติดวัดเลยจ้ะ โยมไหนที่จะมาปิดทองยังมีเวลาเด้อโยม ช่วงนี้พระคุณเจ้าท่านจะยัง มีเมตตาให้กับญาติโยมญาติพี่น้อง ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต เจ้าภาพบวชนาคหมู่อะไรต่างๆโยมที่มากับนาคหมู่ก็ขอเจริญพรในคนโยมได้ ทานข้าวทานปลาแล้วก็มาปิดทองลูกนิมิตหรือว่าคนนาคจะมาปิดลูกนิมิตอีกก็ได้เลยต่าง ทำบุญแล้วเสียเงินนี่ก็ได้บุญมากเลยต่าง พระคุณท่านทำบุญหรือยังครับมาจากวัดบ้านงิ้วนะ อาจารย์วัดบ้านงิ้วท่านมาแต่เช้าเลยโยม สั่งอาจารย์วัดบ้านงิ้วสั่งยิ่งได้ยิ่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ บอก1 โมงท่านก็มาถึง1 โมง ช่วงนี้พ่อขาวไม่ทราบว่าใครบ้างเด้อถ้าอาจารย์ ได้คุยไว้เมื่อวานนี้ก็มาบอกอาจารย์กันแล้วกันชื่ออะไรบ้างเลยจ้ะ เพราะว่าเราจะได้ประสานถูกแต่งตัวอย่างไร เวลาไหนอะไรต่าง ปีนี้เป็นปีกรณีพิเศษโยม ที่เราไม่เอา หน้าทั้งหมด เหลือในโอกาสกับ โยมผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านนี้ได้แต่งชุดขาวให้ เดี๋ยวจะให้หลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอได้ซ้อม ว่าเราจะเอ่ยจะว่าอะไรบ้างต่างๆนี่ครับ โยมไหนที่จะปิดทองมาเด้อโยมด้านนี้เด้อนี่ มีของแถมของแจกไหมเนาะวันนี้ยังไม่มีเนาะ วันนี้ถือว่าทิ้งทวนเลยโยมนี่ถือว่าทิ้งทวนนะแม่เนาะ อย่างไรเราดอกไม้ก็สดตัดมาใหม่จากต้นสดๆเลยวันนี้ โยมผู้ชาย <laughs> โยมผู้ชายวันภาษาโนกติโยมผู้ชายวันนี้ โยมผู้หญิงขอเว้นสักงาน ช่วงนี้ ท่านพระอาจารย์ไก่อยู่ตรงไหนเนาะมาประชาสัมพันธ์ต่อที่ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเดินไปหา โยมที่ เดี๋ยว เตรียมแล้วครับยังไม่มาเลย เทวดาไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเนาะตั้งแต่พี่ธนงศักดิ์ โยมพ่อสมาน โยมพ่อทายกแล้วก็อีกใครเนาะอีก2 คน5 ท่านด้วยกัน เมื่อวานนี้กับผมได้เรียนให้กับท่านเจ้าหน้าอำเภอปักธงชัย ได้ทราบว่า งานนี้ขอความเมตตา ขอเป็น ญาติโยมที่ไม่ได้เป็นบทนาคเลยนะครับ ทุกทีเราก็จะเอานาคบางทีนาคอาจจะไม่ สมบูรณ์หรือว่านาคอาจจะ ตื่นเต้นเลยต่างตื่นเต้น โยมไหนที่จะมาติดทองโพเงินโพทองก็ได้เลยนะโยมตอนนี้ ได้เลยยังมีเวลายังมีโอกาส ส่วนพระคุณเจ้าที่ดำเนินการในส่วนของวัดคีรีสามัคคี ดูแลเรื่อง น้ำที่ฉันน้ำฉันเลยถวายกับพระมหาเถระให้ด้วยนะครับอย่างไรฝาก พระคุณเจ้าวัดคีรีสามัคคีนะครับวันนี้ถือว่า มอบหมายงานให้ท่านได้อยู่แผนกการต้อนรับ ส่วนพระคุณเจ้าวัดปลายดาบ ถ้าไม่ได้ทำภารกิจอะไรมาด้านนี้เลยนะครับเพราะว่า เผื่อพระอาจารย์มีงานจะได้ใช้ไว้วานได้ถูกตัวบุคคลนะครับ เพราะวันนี้เรามีนางฟ้ามาเนาะ นางฟ้ามาสองนางนี่ ผู้ใหญ่นางฟ้ามีสองนางนี่ มีสองนางเนาะ นางฟ้ายังนอนไม่ตื่นนะ เอาพี่ธนงศักดิ์มาด้านนี้เลย เดี๋ยวจะซ้อมพี่ธนง พ่อทายกมาแล้ว มาแล้วเนาะ อย่างไรช่วงนี้ญาติโยมอีกสักพักเราจะได้ถ่ายรูปบ้างนะโยม วันนี้ช่างกล้องมาสองรายการ อาตมาจะอุดหนุนทั้งสองท่านนะโยมอีกไม่นาน วันนี้เป็นวันทำบุญ เป็นวันเกิดครอบครัวเล็กๆจะถ่ายรูปครอบครัวมั้งโอ้พ่อใหญ่ถ่ายรูปแล้ว ชุดขาวเลยเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาขาวตั้งแต่ส่วนบนถึงส่วนล่างเลยพ่อใหญ่นี่ไม่ธรรมดาเป็นทายกที่ยืนหยัดอยู่ตลอด เดี๋ยวจะให้คุยกับท่าน พระป่ามาเด้อโยมมาด้านนี้มา อิมานิมายังพันเตมาเด้อ อาโยมไหนที่มากับพระป่ามากี่ท่านด้วยกันเนาะวันนี้ มากี่โยมด้วยกัน มาเด้อโยม ที่เราไม่ได้เอาเสื่อเอาสาดมาที่ปูนั่งเลยเนาะนั่งกับพื้นก็ได้เนาะโยมเนาะ มาจากบ้านไหนพ่อเนาะ โอ้มาไกลเนาะมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเนาะ มาแต่เมื่อคืน โยม เช้านี้ให้ท่านพระครูได้คุยเรื่องงานสีมาสักนิดนะกำลังรอเวลา ไม่คุยเนาะ เดี๋ยวพี่เนียงคุย โยมไหนจะมาช่วยพระคุณเจ้าดู เรื่องมีดมาเด้อโยม โยมพิชาญไม่รู้อยู่ตรงไหนเดินชายหล่ออยู่ตรงไหนมาด้านนี้เลยเด้อ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับเขาบ้างโยม
พวงหายก็หายก็วัตถุมงคลหาย วัตถุมงคลหาย
บาทรออยู่นั่นแหละ หรือต้องออกไปในแดด
เราต้องดูตรงนี้ ว่า มันเป็นธงไงธงที่มันหนาเราจะได้ เดี๋ยวผมดูก่อน แป๊บนึงครับผมเทสแสงก่อนแป๊บนึง อย่างงี้สวยกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับไหนล่ะ สวยกว่า หน้าก้มหน้าลงนิดนึงโอเค หน้ามองกล้องนะครับ1 2 3เดี๋ยวผมดูก่อนเด้อ
พร้อมหรือยัง รอสักครู่เนาะ
อันนั้นบางหน้าหน้าก็โอเค
อาตมาพร้อมวันนี้คุณญาติโยมพร้อมหรือยัง
หน้าเดินขึ้นมา
ยังไม่พร้อมก็รอสักครู่
โอเคหน้าด้วย หน้าขึ้นมา พอโอเคพอ1 2 3
วันนี้สองกล้องเลยเนาะ สองกล้องเลยเอาเลย
เอาสี่ลูก สี่ใบ
ถ่ายทั้งเต็มตัวแล้วขึ้น ฉันไม่ผิดหวังนะ
ฝากกล้องให้ดีมัน ฝาก เดี๋ยวฝากกล้องโทรศัพท์ด้วยครับ ฝาก
ดีเจนะครับดีเจขออนุญาตนะครับเดี๋ยว เตรียมไมค์ให้ที่ พิธีการนะครับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับดีเจที่คุมเครื่องเสียงอยู่นะครับได้ยินเสียงแล้วนะครับ ขอความเมตตานะครับเตรียมไมค์เพิ่มให้อีกหนึ่งตัวนะครับที่พิธีการนะครับ
แกจะแลกกันตรงไหน แกเอาตังค์ไปแลกกันตรงไหนมันแลกกันตรงไหนโคราช
เป็นตังของอะไรครับ
ของ มีตลอด ไม่วันไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะ ไปบ้านแก มาตัด ไปนอกมามันเรียกไปทำไมทำไมก็ ได้ตังค์ ปีนี้ยิ้มเสร็จ ฉันมีโครงการเนี่ยถ้าพ่อแข็งแรงฉันจะพาพ่อไปนอก เพราะว่าเขาให้โควต้าพาคนแก่ไป แต่ก่อนไม่กี่บาทแก 4,000ใช่ไหมไปกลับเที่ยวละ3เดี๋ยวนี้มันจะขึ้น 6,000 ไปฮ่องกง แต่ว่านั่นคือรถเล็กๆเรือเล็กๆไป ช่วงหลังมานี่โบอิ้งมา อยากให้ไปเห็นเมืองนอกหรือไปสีแก้วฉัน มีโครงการอยากจะไปเชียงรายอยู่ ฉันอยากจะพาไปเชียงรายที่ตรงที่เคยไปเรียนหนังสือตรงที่ไปเป็นครูสอนมานะ เป็นยังว่าตัวเราจะพา
หมายถึงบินไปลงสนามบินแม่ฟ้าหลวง
ฉันน่าจะรถ ก็รถเหมือนว่าแต่งไว้อย่างดีนะแต่งไว้เดินทางตลอด
รถตู้หรือรถ
ฉันปาเจโร่ แต่ก่อนนั่งคาเมโอ ทีนี้คือปาเจโร่คาเมโอแล้วก็มาปาเจโร่ ปาเจโร่ไม่ได้ทำอะไรเลยแกเดิมๆมาเลยก็เปลี่ยนยางปีละ แค่ปีละ2 ปีต้องสามคู่ใช่ไหม เพราะว่ามันต้องแสน 200,000 200,000ไง ฉันปีหนึ่งจะต้องเปลี่ยนรอบ ตามระบบ เรื่องการเดินทาง ฉันเพราะว่าปีนี้อาจจะขอแรงพ่อหมานั่งรถไปด้วย
อาจารย์เลขาขอดูกำหนดการหน่อยกำหนดการวันนี้ ถวายการต้อนรับ ท่านพระครูโกศลธรรมพิบูลรองเจ้าคณะอำเภอปักธงชัย เจ้าวาดวัดพรหมราช ท่านพระครูปรีชากิจจาธร เจ้าคณะตำบล เลขานุการ เจ้าคณะอำเภอหนองบุญมาก สวัสดีครับ ได้ครับ ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้า แล้วก็บรรดาแขกที่มาร่วมงานทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่เราจะได้มีโอกาส ได้ตัดหวายลูกนิมิต ทำพิธีทางศาสนา ซึ่ง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างพระอุโบสถ แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เราเกิดมาในพระบวรพุทธศาสนา จะต้องมีพระอุโบสถเพื่อได้บวชลูกหลานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราท่านทั้งหลายที่อยู่ในเขตของตำบลสุขเกษม ในเขตนี้ก็จะมีโบสถ์ขึ้นอีกหนึ่งหลัง คือของวัดปลายดาบ สำหรับวัดปลายดาบนั้นเป็นวัดที่เก่าแก่ นมนานมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยผมที่ยังเป็น เด็กตัวเล็กๆผมก็เป็นคนบ้านนี่ เกิดที่นี่แต่ผมไปอยู่ที่อื่น
ทำไมนะ
นะแต่ว่าคงจะไม่มีใครที่จะเคยเห็นหน้าค่าตาผมสักเท่าไหร่
เจ้าของช่อง YouTube ช่างกล้องผมงงเลย
นะครับ แต่ว่าผมนี่เป็นคนที่นี่จริงๆนามสกุลผมก็พรหมณี
เอาออก YouTube กันด้วยจ้าออก
นามสกุลแม่ผมก็ราชภักดี
YouTube กันด้วยจ้า ออก YouTube กันด้วยจ้า
นะครับตระกูลราชภักดีคือเป็นตระกูลของแม่
หันหน้ามานี่จ้าหันหน้ามานี่
นะครับเป็นพี่น้อง
นี่กล้องอยู่ทางนี้
บ้านปลายดาบเรานี่แหละ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทำบุญทำกุศลกับทางวัด
กล้องอยู่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
นำต้นพระป่ามา
อ่ะแกหัวเราะทำไมกันเนี่ย
ในขณะนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แล้วก็บรรดาพี่น้องผมก็ไปอยู่ที่อำเภอคลองลาน
แกหัวเราะทำไมกันเนี่ย ไปดูตัวเองที่
จังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้รวบรวม
นายมงคลประดิษฐ์ไทยภาษาไทยนะดูตัวเองด้วยนะครับช่อง YouTube นะช่องดังนะ
เป็นจตุปัจจัย มาในวันนี้เพื่อจะมาทอดพระป่าสามัคคี เพื่อเป็นการถวายเป็น กุศลในการ ปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็ตัดหวายลูกนิมิตในวันนี้ ก็มีโอกาส
รีบเข้าไปที่ท่านหลวงพ่อยังอยู่เฉยๆยังไม่พีพิธีจะให้เขาเคาะหัวเข้าไปเลย
ได้มาร่วมทำบุญ เกิดความปีติยินดี
อย่าไปเลิงลาง
ก็ มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้
เดี๋ยวถึงพิธีเขาแล้วจะทำร่วมอะไรไม่ได้
นะครับก็ขอฝาก
จะให้ท่านลดน้ำมนต์หรือท่านอะไรก็ว่าไป
เอาไว้ ให้พี่น้องได้รับทราบตามนั้น
เดี๋ยวถึงพิธีเขาแล้วก็ไม่ได้เข้าไม่ได้แล้ว
ใครที่จะร่วมทำบุญกับพระป่าขอเรียนเชิญนะครับตอนนี้ก็จะมีคนที่มาร่วมทำบุญกับ ทางต้นพระป่าที่ผมนำมา
ทดสอบ1 2 3 4
นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีเวลา อยู่นะครับที่จะร่วมพระป่าทำบุญพระป่าด้วยกันนะครับ
หนึ่งที่จริงก็ให้นะอาจารย์เพชร
27
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยววันที่หนึ่ง
1 2 1 2 1 กับ 2ได้ การเลขาใหญ่1 กับ 2วันที่ 1วันที่ 2
วันที่สองยังเลยพระอาจารย์เขายังไม่ส่ง เดี๋ยววันที่หนึ่งผมมา ยกถวายยา
มาพร้อมแล้วก็มาเลย ครับผมอยู่ในวัดครับกำลังจะทอดพระป่ามาทันปะล่ะ ทันไหม ตอนนี้ อยู่ตรงไหน
ตอนนี้นะครับ เพราะว่า ผ้าป่าเดินทางมาจากกำแพงเพชรก็มาตั้งเมื่อวานนี้แต่ไม่ทันครับ
มาจากไหน
เขาบอกให้ถวายวันนี้
ครับ เข้าไปวัดเลย
ตอนนี้
มาจาก บ้านนี่แหละ
อ๋อ อันนี้ร่วมทีมนะครับ นางสาว พัทยา ทีมสูงเนินนะครับ ทีมสูงเนิน และพนักงาน บริษัท สยามไดเกิลมาร่วมครับโอ้ยแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะจำนวนต้องไปให้ทางนู้น
380,000
ตอนนี้นายก อบตนะครับสำรวย นะ เดินทางมาแล้วเนาะ คนคลองพระตืมครับบางคนไม่รู้นะ นายกเรามาแล้ว นะเป็นประธาน ฝ่ายฆราวาส แต่ฝ่ายพระสงฆ์นี่ ยังไม่มีรายงานนะครับเนาะ บางท่านนี่จะไม่รู้นะครับ เพราะผมก็เติบโตด้วยกันเนาะ
นึกว่าจะยังไม่มา
บางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับ สำหรับนายกของเรานี่ก็นะพ่อแม่พี่น้อง บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับสำรวยน้องผมเลยครับนะ คนจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ดูเอาเอง